ฝ่ายความมั่นคงรับตัวคนไทยจำนวน 13 คน กลับเข้าประเทศ ตรวจพบติดโควิด 7 คน ส่วนรองแม่ทัพภาคที่ 3 เสริมกำลังทหารเข้าพื้นที่แม่สอด ช่วยเหลือสถานการณ์โควิดแล้วค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าฝ่ายความมั่นคงและรถฉุกเฉินจากโรงพยาบาลแม่สอด ไปรับตัวคนไทยจากบ่อนคาสิโนสกายคอมเพล็กซ์ฝั่งเมียวดี ประเทศเมียนมาจำนวน 13 คน ที่แสดงความจำนงขอกลับมารักษาตัว จากนั้นนำส่งโรงพยาบาลแม่สอด ตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิดล่าสุด ผลออกมาแล้วพบว่าติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 7 ราย ส่งรักษาตัวในห้องความดันลบทันทีส่วนที่เหลือนำเข้า local quarantine โรงแรมภูอินเพื่อกักตัวรอผล 14 วัน ขณะที่ พลตรีสุริยะ เอี่ยมสุโร รองแม่ทัพภาคที่ 3 ได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 เพื่อติดตามผลการเพิ่มเติมกำลังกองร้อยสกัดกั้นผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองจำนวน 2 กองร้อยและชุดปฏิบัติการอีก 14 ชุด โดยเน้นย้ำมาตรการสกัดกั้นในเส้นทางหลักและเส้นทางรองตลอดจนพื้นที่ป่าภูเขาอย่างประสานสอดคล้องกับหน่วยงานตำรวจฝ่ายปกครองอย่างใกล้ชิดและมีประสิทธิภาพ จากนั้นไปเยี่ยมด่านตรวจเพื่อคัดกรองผู้เดินทางเข้าและออก และข้ามจังหวัดตากที่บ้านห้วยหินฝนและเดินทางตรวจท่าข้ามธรรมชาติ บ้านท่าอาจตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด ตรงข้ามคาสิโนสกายคอมเพล็กซ์รับฟังบรรยายสรุปการปฏิบัติงานของกำลังพลหน่วยต่างๆพลตรีสุริยะเอี่ยมสุโร รองแม่ทัพภาค 3 เปิดเผยว่าวันนี้รับคำสั่งจาก ผู้บัญชาการทหารบกและแม่ทัพภาคที่ 3 ให้มาดูมาตรการที่เราดำเนินการตามช่องทางธรรมชาติในการสกัดกั้นในพื้นที่อำเภอแม่สอดการหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายที่อาจจะติดเชื้อโควิดจากฝั่งนู้นเลยมาตรวจสอบที่เรากำหนดมาตรการเพิ่มเติมรวมทั้งได้โยกกำลัง1กองร้อยเพื่อมาปฏิบัติการเรื่องการลักลอบเข้าเมืองโดยเฉพาะเดิมทีผู้บัญชาการสูงสุดกรุณาอนุมัติผ่านทาง ทหารบกมาให้1กองร้อยและแม่ทัพ ได้มาพื้นที่มีคำสั่งให้นำกำลังจากด้านอำเภอแม่สายสถานการณ์ท่าขี้เหล็กค่อนข้างนิ่งจึงโยกมาที่แม่สอดวันนี้กำลังพลชุดดังกล่าวเข้าปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆตามจุดต่างๆวันนี้ไปเยี่ยมด่านที่บ้านห้วยหินฝนและมาดูตามช่องทางท่าข้ามต่างๆที่มีปัญหารวมทั้งการปฏิบัติงานของกองร้อยทหารม้าที่มาใหม่ตอนนี้ห่วงพื้นที่อำเภอแม่สอดเพราะเป็นพื้นที่มีปัญหาเรามีหน่วยงานกองร้อยโควิดมาเสริมที่ชายแดนซึ่งมีรายงานว่าขณะนี้ยังมีคนไทยในสกายคอมเพล็กซ์เหลือประมาณ600คนเข้ามาแล้วประมาณ200คนส่วนบ่อนอื่นๆมีไม่ถึง100คน
ครับวันนี้ก็ ผมรับคำสั่งจากท่านแม่ทัพภาคที่3นะครับด้วยความห่วงใยจากผู้บัญชาการทหารบกว่า มาตรการที่เราดำเนินการอยู่ตาม ช่องทางหรือว่าการสกัดกั้นที่ในพื้นที่แม่สอดในเรื่องของผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ย ซึ่งอาจจะมีการติดเชื้อโควิดกลับมาจากฝั่งนู้นเนี่ย ก็มาตรวจสอบหลังจากที่เรากำหนดมาตรการเพิ่มเติมต่างๆรวมทั้งได้ โยกคนกำลังเนี่ย มาเสริมทางด้านแม่สอดเนี่ยเพิ่มอีก1กองร้อยนะครับในสถานการณ์ควบคุม การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยเฉพาะนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ย ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยท่านกรุณาอนุมัติ ผ่านทางทบมาเนี่ย1กองร้อยอยู่แล้ว และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยท่านแม่ทัพท่านมาในพื้นที่ ท่านได้กรุณาสั่งการว่าให้นำกำลังจากทางด้านแม่สายเชียงแสนเนี่ย ซึ่งเราจัดขึ้นไป2กองร้อยนะครับทางพื้นที่ตรงนู้นเนี่ยสถานการณ์ก็ ทางท่าขี้เหล็กเนี่ยค่อนข้างนิ่งแล้ว เราก็ท่านแม่ทัพขออนุมัติทางกองทัพบกให้เอากองร้อย1กองร้อยเนี่ยโยกมาเสริมทางแม่สอดครับ ผมก็มาติดตามการปฏิบัติงานของกำลังพล ของน้องๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ประสานหน่วยราชการหลายส่วนงานที่เราทำงานร่วมกันนะครับตามจุดตรวจ ต่างๆในวันนี้ก็ไปห้วยมะหินฝนมา แล้วก็จะมาดูตาม ช่องทางท่าข้ามต่างๆที่มีปัญหา รวมทั้งการปฏิบัติงานของกองร้อยฐานม้าที่มาเพิ่มเติมนะเขามาถึงตั้งแต่เย็นวันที่ 19 แล้วก็เริ่มทำงานวันนี้นะครับ ผมก็จะอยู่ในพื้นที่อีกสัก2 คืน 3 วันเพื่อที่จะดูรายละเอียดตั้งแต่พบพระ จนขึ้นไปจนถึงท่าสองยางนะครับ ก็จะได้กำชับมาตรการแล้วก็ให้กำลังใจกับ น้องๆกำลังพลที่ปฏิบัติงานตอนนี้เขาไม่ได้กลับบ้านเลยเขาจะทำงานบางจุดเนี่ย24 ชั่วโมงนะครับโดยที่เข้าเวรผัดกัน มาอยู่ตามช่องทางต่างๆครับ